หยิบอะไรมาอ่านสักอย่างนึง
ขอโอกาสครับพระอาจารย์ ก็ หลวงปู่ดูลภาคจบครับ อริยสัจแห่ง อริยสัจสี่ ตามสภาพที่จริงของจิตย่อมส่งออกนอกเพื่อรับอารมณ์นั้นๆโดยธรรมชาติของมันเอง ก็แต่ว่าถ้าจิตส่งออกนอกไปรับอารมณ์แล้ว จิตเกิดหวั่นไหว หรือกระเพื่อมไปตามอารมณ์นั้นเป็นสมุทัย ผลอันเกิดจากจิต หวั่นไหว หรือกระเพื่อมไปตามอารมณ์นั้นๆเป็นทุกข์ ถ้าจิตส่งออกนอกได้รับอารมณ์แล้ว แต่ไม่หวั่นไหว หรือไม่กระเพื่อมไปตามอารมณ์นั้นๆเพราะมีสติอยู่อย่างสมบูรณ์ เป็นมรรคผลอันเกิดจากจิตไม่หวั่นไหว หรือไม่กระเพื่อมเพราะ มีสติอยู่อย่างสมบูรณ์ เป็นนิโรธ พระอริยเจ้าทั้งหลาย มีจิตไม่ส่งออกนอก จิตไม่หวั่นไหว จิตไม่กระเพื่อมเป็นวิหารธรรม จบอริยสัจสี่ครับ ก็ สอบถาม ขอโอกาสพระอาจารย์พระอริยเจ้านี่มีจิตไม่กระเพื่อมหวั่นไหว หมายถึงว่าจิตใจท่านไม่ไม่กลัวใช่ไหมครับแต่ทั้งขันธ์ก็เป็นปกติที่ท่านหวั่นไหว
โอ้ท่านพูดไว้ละเอียดยิบแล้ว นะ แปลอีกไม่ได้แล้วอธิบายอีกก็ไม่ได้แล้วครับมันละเอียดมากแล้วที่หลวงปู่ดูลกล่าวว่า <laughs> นะ ผมจะอธิบายเรื่องนี้ให้ฟัง ผมไม่อธิบายเรื่องหลวงปู่ดูลนะครับแต่ผมจะอธิบายเรื่อง ครูบาพิสิทธิ์ นะ เมื่อเราได้ยินครูบาพิสิทธิ์พูดแบบนี้ นะบางคนก็บอกว่าเอาอีกแล้ว บางคนก็ยิ้มเตรียมรับ เตรียมรับว่าครูบาพิสิทธิ์นี้ นะจะแสดงอะไรให้เราดู นะคาดหวังในรสชาตินั้น นะบางคนก็รู้ว่าครูบาพิสิทธิ์ต้องพูดแบบนี้นะ บางคนก็เฉยนั่งรอเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น นะ เชื่อไหมว่าเหตุการณ์เหตุการณ์เนี้ย นะเป็นเรื่องที่หลวงปู่ดูลกล่าวมาทั้งหมดเลย นะว่าท่านเนี่ยส่งออกนอกหรือตั้งมั่น นะท่านส่งออกนอกเป็นยังไง คาดคะเนครูบาพิสิทธิ์ไปก่อนแล้ว นะ บางคนก็ว่าครูบาพิสิทธิ์ต้องพูด หลวงปู่ดูลกล่าวว่าเออ แต่พอครูบาพิสิทธิ์เริ่มจั่วหัวขึ้นมา เริ่มผิดหวังเล็กน้อย เพราะว่าไม่ได้ขึ้น อย่างที่ตัวเองเคยได้ยิน จริงไหม นะ เอ๊ะ เอ๊ะ นะ ไม่ต้องให้ผมชี้ตัวคนหรอกครับ <laughs> มันชี้ไม่หมด <laughs> เอ๊ะ เราจะเห็นเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยจิตส่งออกนอก นะ แต่พอเอ้ยได้ยินว่าอ้าวเรื่องนี้อยู่ยังยังถูกอยู่ นะ ยังถูกในสิ่งที่เรา คาดคะเนไว้ นะ อุ้ยมันเร็วมากนะมันตัดสินเร็วมากจิตใจเราเนี่ย นะ ท่านพูดถึงสภาวะของ ใจที่เป็นสมาธิ นะ หรือใจที่เป็นสติ สติเนี่ยจะแยก นะสติเนี่ยจะกลายเป็นผู้รู้จะแยกออกจากสิ่งถูกรู้ หรือเรียกว่าอารมณ์ อ่า จิตใจที่ไม่หวั่นไหว ผสมกลืนกับอารมณ์ เรียกว่ามรรค เห็นอารมณ์อยู่แต่ไม่ได้เป็นอารมณ์ เห็น เห็น สภาวะต่างๆอยู่เห็นความคิดอยู่ แต่ไม่ได้เป็นความคิด นี่คือจิตใจของพระอริยเจ้าทั้งหลายตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป นะ จนเข้าถึงคำว่า วิสังขาร นะ คือไม่เกิด ไม่คิด ไม่เป็นสังขารแล้ว ไม่คิดปรุงแต่งแล้ว นะเรียกว่าวิสังขาร ก็ นะเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าขั้นสูง นะ ท่านกล่าวตั้งแต่ว่าเป็นผู้เห็นอารมณ์เป็นผู้เห็นความคิด เนี่ยแล้วท่านบอกว่า นี่คือสภาวะจิตใจของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป นะ ผมเคยพูดว่า พระโสดาบันเนี่ยคือผู้เห็นความคิดไม่ใช่เรา เห็นความคิดเป็นความคิด นะ และแจ้งในความคิดว่าความคิดนั้นไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่สิ่งใดทั้งนั้นเป็นเพียงสภาวะธรรมหนึ่งที่ปรากฏ นะและรู้ชัดว่าสิ่งนั้นเป็นของเกิดดับทุกสรรพสิ่งเป็นของเกิดดับไม่เที่ยง เห็นไหม เป็นผู้มีสติกำหนดรู้สิ่งนี้อยู่เป็นผู้เป็นอยู่ด้วยปัญญาสิ่งนี้ นะ ต่อให้ไหลไปกับสิ่งนั้นก็ไหลได้ไม่นาน ถ้าจะดึงตัวเองกลับมาแต่มีตัวตนอยู่ยังเป็นผู้เกิดอยู่ นะยังเป็นผู้เกิดอยู่ แต่ว่ารู้ทัน นะนี่คือคุณสมบัติของพระอริยเจ้า ตั้งแต่พระโสดาบัน ผมว่าเป็นไม่ยากนะครับถ้าท่านมีสติ นะโอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้โอ้ยจะเป็นกันทุกคนแล้วนะเนี่ย <laughs> แต่มันจะเป็นเฉพาะตอนที่มันมีสติ ตอนที่ท่านไม่มีสติ ไม่มีทางเป็น นะ นะเนี่ยอย่างหลวงพ่อดูลท่านบอก ท่านพูดละเอียดยิบเลยเมื่อกี้ ฟังปุ๊บเข้าใจปั๊บเลย นะ เห็นความคิดเห็นอารมณ์ คำว่าเห็นคือไม่ได้ร่วมนะครับ เหมือนเราเห็นเห็นเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ผมไม่ได้หมายถึงเฉพาะข้างนอกนะครับผมหมายถึงเหตุการณ์ในใจความเชื่อในใจเรา ที่มันเคยเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ที่มันตัดสินอย่างนั้นอย่างนี้ท่านเห็นมัน นะ อารมณ์ถ้ามันถูกรู้เมื่อไหร่ มันจะไม่กลายเป็นอารมณ์แล้ว มันจะไม่กลายเป็นอัตตามันจะไม่ก่อตัวเป็นตัวตนเป็นเรา นะ ถ้าจะยิ้มใส่มันได้นั่นมันต่างจากรู้อารมณ์แต่ไหลก็ไปเป็นอารมณ์นะครับบางคนนี่รู้อยู่แต่เอาตัวเองไม่รอดนะครับ นั่นคือชั้นแค่ความรู้นะครับ นะรู้อยู่ว่าเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีนี่คือกามราคะนี่คือรสชาติเป็นกามราคะ แต่ท่านเอาชนะมันไม่ได้นี่คือความรู้ อย่างนี้เรียกพระอริยะไม่ได้ครับ ไม่มีทางครับ นะ เป็นแค่ปุถุชนครับ พระอริยะนี่ท่านรู้เห็นสิ่งใดท่านจะไม่ไหลหลงไปกับสิ่งนั้น นี่คือพระโสดาบันครับ เมื่อท่านรู้กำหนดรู้กามปุ๊บท่านจะไม่ไหลไปกับกามครับ ไม่ไหลไปเลย เห็นชัดเลยไม่ไหลไป และรู้ด้วยว่าอย่างเราเป็นพระเนี่ย มันต่างจากความรู้ที่เป็น โยมนะ เพราะความเป็นพระนี่ท่านจะรู้ว่าอะไรควรไม่ควรอะไรทำได้ไม่ทำได้ แต่โยมเนี่ยต่อให้ท่านเขาเป็นอยู่ด้วยกามเนี่ยเขาก็เป็นพระโสดาบันได้นะ เขาทำได้นะ เพราะเขาก็รู้ว่านี่ก็เป็นเพียงแค่ อารมณ์หนึ่งเท่านั้น แต่เขาเป็นอยู่ด้วยอารมณ์เขาเขาอยู่ด้วยโลกเนี่ย ไม่แปลกครับแต่พระนี่ไม่ได้นะครับท่านจะมากล่าวตนว่าเป็นพระโสดาบันแต่แต่ท่านยังหลงไหลอยู่ในกามนั้น นะ ทั้งที่รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ผิด พระนี่จึงเป็นเป็นอยู่ลำบากกว่าโยมนะครับ มันถูกบีบคั้นมากกว่า นะท่านยังรู้ว่าการ ทำน้ำอสุจิเคลื่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดแล้วยังไม่ทำอยู่เงี้ย ท่านจะมากล่าวเรื่องธรรมะไม่ได้นะครับ อย่าพูดกันเลยอย่างเงี้ย ทำไม่ได้ นะ เพราะอะไรเพราะมันผิด ท่านก็รู้อยู่ว่ามันผิด แล้วยังไปทำอยู่เนี่ย สงสัยอยู่ยังทำเงี้ย ทรยศตนเองเรียกทรยศ เป็นผู้ทรยศตัวเอง ขนาดตัวเราเองเรายังไม่ซื่อสัตย์กับตัวเราเองเลย นะ มันจะไปรอดได้ยังไง นี่แหละสำคัญตรงนี้นะ ความเป็นพระจึงจึงอยู่ยากกว่าการเป็นฆราวาสนะ แต่พระนี่แหละ ที่มันอยู่ยากมันถูกบีบคั้นในตัวนี้แหละมันจะรู้เร็วกว่าฆราวาสญาติโยม นะแล้วจะโดดข้าม สู่สภาวะอันสูงขึ้นไปอีก นะหากศีล หากสมาธิหากปัญญานั้นถูกอบรมไว้ดีแล้ว นะ หากความอดทนความเพียรความพยายาม สติปัญญาศรัทธาความเพียรตัวนี้หมุนเต็มรอบเมื่อไหร่นะ เรียกว่าอินทรีย์แก่งกล้า อินทรีย์หรือบารมีนิสัยตัวนี้มันมีมาก